สเปอร์ใช้ออปชั่นต่อสัญญาให้ เบนดูวิส แบ็กซ้ายวัย32ปีอยู่ยาวอย่างเป็นทางการ ย้ายจากซันเดอร์แลนด์ไปเล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 3.3 ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก5ล้านยูโรทำลายสถิติค่าตัวสูงสุดของซันเดอร์แลนด์ ดอร์ทมุนด์มีข่าวสนใจดึงตัวเจดอนซันโซกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหลังนักเตะหมดสัญญายืมกับเชลซี ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวฟลอเรียนเวเตส จอมทัพเยอรมันจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนและนักข่าวเชื่อว่าดีลน่าจะจบใน2วันข้างหน้า ราสมุสฮอยลุนยืนยันอยู่แมนยูไนเต็ดจนหมดสัญญา มีข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์มิลาน มาคัสแรชฟอร์ด มีโอกาสย้ายแบบยืมตัว และเอเย่นต์กำลังเจรจากับบาร์เซโลนา โดยแรชฟอร์ดยินดีลดค่าเหนื่อยเพื่อย้ายไปคัมนู จอห์นไฮติงกา กุนซือใหม่อาเจกสนใจยืมตัวเวียสลาฟยารอส ผู้รักษาประตูมือสามของลิเวอร์พูล ความสนใจดึงแจ็คกรีลิชจากแมนซิตี้ที่อาจจะโดนปล่อยในซัมเมอร์นี้ ชาราลัมปอฟคอสตูลาส กองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีจากโอลิมเปียกอส บาเยิร์นมิวนิกสนใจคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู แนวรุกความเร็วสูง คาดค่าตัว 60 ล้านปอนด์ สุดท้าย ดอนนารุมานายทวารปารีสเตรียมเปิดเจรจาขยายสัญญาใหม่ แม้จะมีความสนใจจากยูไนเต็ดกับซิตี้